ไกลครับ โยกให้กลางเขางงแล้ว double touch มา ยิงของโกมันเรียบร้อยครับโอ้โห จ่อๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือเลยครับไม่มีตัวให้ครับม้วนกัน นี่ไงตัวให้ จ่ายตัดล่างมา เรียบร้อยครับ ขายาวมีประโยชน์ มาอีกแล้วเคซ่า ยกให้โกมันเรียบร้อย เคียซ่าโอ้โห แล้วอีซักลูกนี้โอ้โห เขาทำอย่างสวยครับเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะเห็นป่ะเมื่อกี้ คิงซี่โกมัน เรียบร้อย ดอกนี้ป่ะ ครับขอบคุณกดไลค์กดหัวใจด้วยครับคุณอภิญญาไป นี่ไงล่ะโอ้โห จอจอ จอจอครับ ชุดหลักเบิกสกอร์หน่อยโอ้โห พิงให้ง่ายๆเอ็มปาเป้ มันจะเหนียวไปไหนวะฮะ คิงซี่โกมาเรียบร้อยโอ้โหการเขาทำแบบ God in the God น่ะ ไม่มีคนเข้าอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบซ้ำเรียบร้อยมา เต็มเสียนนี่สปอร์ตเจม พิมพอยคอร์สซิ่ง ไม่รอดลูกเนี้ย ไป ต้องเอาแล้วป่ะลูกเนี้ยโห รอตั้งนาน จะเล่นใจก่อนตัดเข้ามาใส่เออมาดิ กระชากก่อน ตรงกลาง เชียร์ชุด double touch ปัน ไม่เหลือดิลูกเนี้ย ดึงกองหลังเขาออกมา เตโอ ตรงกลาง แล้วโอ้โหอีซักนิ่มๆครับโอ้โหการเขาทำแบบ โคตร god อะเอาดิ สกิดสวยกูมัน หลอก ช็อปใส่เรียบร้อยโอ้โหโกมัน ไปครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมขอบคุณติดตามใหม่ขอบคุณ ของขวัญขอบคุณ หัวใจด้วยครับวันนี้